สวัสดีค่ะ พบกับช่อง First Friend Channel อ่ะ วันนี้ <laughs> เฟิร์สจะมาทำอะไรคะ
ขี่จักรยาน
ขี่จักรยาน ขี่ยังไง ขี่ยังไง เฟิร์สจะ drift หรอ ว้าวสุดยอดเป็นรอย
โอ้แม่เป็นไร
น้องๆเป็นรอยเลยค่ะ จริงๆมันไม่ใช่ขาตั้งนะ มันเป็นเขาเรียกอะไรนะ ที่ใส่ล้อข้างใช่ไหมที่ใส่ล้อข้างแต่ว่าเราอะถอดล้อข้างออกแล้วให้มันเหลือข้างเดียว มันจะได้เป็นขาตั้งได้ เราจะได้ไม่ต้องซื้อขาตั้งใส่ นี่ อันนี้เป็นรถจักรยานที่ พ่อหนุ่ยดัดแปลงให้ ตาแตม แต่ว่าเฟิร์สไม่ได้เอาจักรยานมา เฟิร์สก็เลย ขอยืมรถพี่เขาขี่ก่อน <laughs> อยากขี่จักรยาน ลงจากมอเตอร์ไซค์ก็ ขี่จักรยานต่อ <laughs> แม่ คอยดูนะ คนจะล้มหรือเปล่าเนี่ย ฮะซิ่งขนาดนี้ลงน้ำมันจะลื่นไหมครับ ว้าว <laughs> ทำไมต้องดิฟด้วยอ่ะ
มันจะ
หรอ โอ้โห จะซิ่งไปไหนอ่ะไหนบอกแม่หน่อยได้ไหมโอ้โห รถพี่เขาจะพังไหมอ่ะลูก
ทำไมพี่แตมต้องกินได้
อ้าวรถพี่แตมเขาจะพังไหมครับ ใช่หรอ จะโชว์อะไรอีกนะ
โอ้ย
ไปไหนนะ ดูพี่แตมนั่งงงเลย เฟิร์สปั่นอะไรของเฟิร์สเนี่ย เอา สายซิ่งแล้วทำไง ทำไมต้องดิ้นตลอดด้วยอ่ะ แม่โอ้โห สาวจริงๆ อะไรครับ ทำไม ฮะ พี่เขาเล่นงานวันนี้พี่เขาไม่ได้มาลูก ไปเร็ว ไปบ้านยัง เฟิร์สจะไป เฟิร์สจะปั่นจักรยาน จะเข้าป่าทำไมอะลูก ออกมาแล้ว โอ้ยงูเงี้ยวเขี้ยวขอมันเยอะออกมาออกมา หนูจะเข้าป่าทำไมครับ จะไปอยากเข้าป่าทำไมล่ะลูกมันเย็นแล้วนะเนี่ยงูเงี้ยวเขี้ยวขอมันก็เยอะนะ ดูคนดื้อ ดู บอกไม่ฟังด้วยนะเนี่ยดื้อจริงๆออกมาเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ทะลึ่งตึงตังมากเลย ดูทำ